กินเป็นหรือเปล่า
กินสิ
ฮะ ไปดูมาจากไหน
เรือจิตจะ
ติ๊กต็อกไหน ใครกินให้ดู
ใบอ่ะ
ใช่ แกะเป็นหรือเปล่า นี่พ่อแกะ มีอะไรบ้างอ่ะ หันมาดูดิ
อันนี้มันด้วยพี่เป่าพี่เป่าอันนี้มัน มีแวะวินโด
มันมีช็อกโกแลตเหรอ
มีแวะวินโด
อันนี้คืออะไร อันนี้คือ ไอ้นี่
คืออันนี้คืออันนี้
ไม่ใช่ ถูกความความร้อน
พัดลม